กับพระพุทธ กับพระธรรม กับพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้ Putter มีสุขภาพแข็งแรงขอพ่อแม่มีสุขภาพแข็งแรง ตั้งใจไปโรงเรียนกินข้าวเก่งๆจะได้โตๆเป็นบาวีวิทยาให้เป็นตุ้งตัวใหญ่ๆมีอาเซียนนะคะขอให้มีความสุขกับพ่อแม่ขอให้แม่มีเค้กขอ ให้พ่อมีเค้กช็อกโกแลตด้วยนะคะขอให้ Putter มีขนมขอให้ป้าโยมี หัวใจด้วยนะคะลูกอม ขอให้พี่พากับ Putter กับพ่อนะคะขอให้แม่กับป้าหยงสวดมนต์ขอให้ Putter กับพ่อมีพระนะขอให้มีน้ำด้วยนะคะใส่หัว ขอให้พี่พากับ Putter กับพ่อนะคะ